เป็นอยู่มาหอดง่ายอยู่นี่
หืม
แกะให้
เฮ้ย
โอ้ยไม่ได้เป็นหยังแหม
อ่ะอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บอุ้ย
นี่เอิ้นแหละเพิ่น
อืมเล่นละครเก่งแท้ สิเป็นดาราติ
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
ตุ๊กตาท้องติ
เออ
หืมเอาปล่อยเลย ปล่อยเลย ปล่อยเลย
อุ้ยน่ารักจัง
ปล่อยเลย
รีบๆยายยายดูยาย
ก็นะ
ว้าย
ปล่อยเลย
โอ้ยหน้าผากไหม
ไปหาแม่เอาไปหาแม่ไป
ไออาร์ตว่าอยู่น้องอาร์ตว่าอันอันคนนี่ยังมีสามหนาพันว่ามัดผมกับอีกท่าหนึ่ง
เออ
เออปล่อย.